กลับมากันได้ถุงเข้ามา เอานั่นน่ะครับครับอันนั้นโอ้โหน่ะนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านสุดมาร่าแห่งเชียงตุงนะครับบรรยากาศตอนเย็น
เอ็งตาไปหน้ามัน
การซื้อการซื้อกันตั้งไหนวะนี่นะ
เอ็งตา
กันตั้งไหนกันตั้งไหน นี่การซื้อ การซื้อเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเขากัน อ่าให้ไปสุดก็ก็กันนะ สวัสดียามเย็นนะครับเย็นนี้พบกับผมนะ Seem Hug รักเธอนะครับเรามาติดตามชมบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับมารู้อาหารการกิน รอบๆ Noung Tung นะครับนี่ครับรอบ Noung Tung กำลังตกปลาสบายๆชิวๆเลยนะครับ นะเดินเด่นเด่นเดินเดิน เดินดูเด่นๆไปก่อนนะครับ มีปลาอะไรนะครับ ร้านข้างทางแห่ง Noung Tung มาเที่ยวเชียงตุงเลยนะครับบรรยากาศปลอดภัยอย่างดีเลย โอ้โหร้านนี้เต็มเต็ม ร้านสามซีซั่นนะครับผม สั่งได้ยังสั่งได้ยัง เนี่ย น้องๆเนี่ยกินบรรยากาศ
โอ้นั่งในเราบรรยากาศทันหอเจ้าฟ้าดี
อ๋อสั่งอะไรมาละเอามิว เฮ้ยตกใจเว้ยกากาไว้ที่ไหนมันจะบ่ได้ไปติดเฉยๆดีเดียว
เฮ้ยอันเท่าสูได้อัน เออ แล้วก็สองอันเดียวกัน
ไอ้ช่วยกินเอามาสั่งเลย เอ้ย มาตุ้ยมาตุ้ยกำก็สั่งกับเสียงซี่โครงซี่พางอ่ะ เอ้ยมาเลย เดี๋ยวมิวตะคุบ
ไม่ได้หรอก
มาใช่มาใช่ชิงชิงชิงตอง
亲，要亲那个回来别啦。
เออ ไอเอาเนี่ยเฮ้ย เออมาตุ้ยกวนกวนนั่นน่ะหลายก็ หลายก็มามา หนึ่งสองสองก็อ่ะ
我亲。
เอาเนี่ยไอ้ กวนไก่อ่ะ อันนี้กวนไก่นั้น
阿罗，来回他叫那个起来闯那个么子？
โอ้มีหลายอย่างมากครับ
阿罗那边。
เอาเข้ามาตัวไหนเอาไงเหรอสองมิวสามมิวมาใส่ได้เหรอกำหัวเชียนเงี้ย
喵那乖，两嘛，
เอาก่อนมิว
你买来很远了，就这个在啥里？
ไตเนี่ยมา
เนี่ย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 ตั้งนานใส่ตันนะ
ผมไม่ได้ อืม
อันนี้ใส่มีน้ำมันไงใส่ตันอยู่นั่นนะนุ
吃的吃没标了。
เนี่ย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 
ของนายตัวไหน
อันนี้นะใส่อ่ะ
เอาไหนอ่ะ ปลาเมื่อ
อ่ะ มาจำดิ
อะไรตุ๊
ตะกองบ่หรอ
แต่ก่อนตั้งอ่ะ
หมอ
มามาต
เอาเนื้อ
เอาเนื้อเอา
ตองทองงาถ่องหมื่นห้าไว้นาย ร้อยห้าสิบไว้ เนื้อเนื้อใส่ตันว่าอันนี้
ใส่
ใส่ด้วย
เออเอามา
อะไร
เอาเนาะได้หรอ
มาจำที่สองอันนี้
นั่น
ใช่ ใส่ตันเนี่ย
มาเลย
เมาเยอะอันนี้
เดี๋ยวเรากินอะไรเนี่ยกินอะไรเรา对ไหม
เอาละใส่กันเลย
มิโอมามิโอ
ใส่กันเลยนู้นก็ใครก็
ซ้ำใส่ละ
จะยกมาชาวันเนี่ย
ใส่ยังสูแดงเลยพอดีสูจะตัดไม่ยิงก็ป้องป้องกันก็ป้องก็ใส่ได้เออ มิโอสามมิโอ มิโอมา มิโอสองป้อยได้น้ำสดก็สองป้อยสามป้อยสองเนี่ย เอาอ่ะมิโอมามา
โอ้ยอ่ะ
มิโอตรงป้อย
เขาเซ็นไหมเนี่ย
เขาเซียนเนี่ยเขาเซียนสามอ่ะสองอ่ะไม่เจ้าสั่งอ่ะ
เขาเชื่อแน่ ของอะไรเนาะ
เอามาโตแดงโตแน่
เอาอย่างเด้อเลย
เลิกได้ไปกินแล้วเนื้อแค่นั้นอ่ะ น้ำจิ้มครับจะเป็นแบบนี้นะครับสดๆร้อนๆ โอ้มันแข็งแข็ง
ด่วนเลยเอาสกอยมาสอนอ่ะ ไอ้
โอ้ สั่งเลยสั่งตัวดูอ่อนวะ
เอาสกอยเขาเนี่ย
ก็สั่งเลยก็สั่งดูอ่อนวะ
哎呦，
ยัง ยังอย่างติ๊กๆไปนั่งเนี่ย จัดไปจัดไป มีแต่คน เจอเดียวล่ะ ยังไม่สุกอ๋อ
กินน่ะ
มาแล้วนี่ไง จะมา ปาดนี่นะ สดๆร้อนๆ เนี่ยเนี่ยอันนี้ของเอามือทำด้วยจะเอาไปน่ะ เนี่ยฮะ จะมาละ
ไม่ได้ไม่ได้ว่า
อ๋อ สามสามป้อยก็ได้สิบป้อยไอ้
เออมาแก้แล้วแต่เอาไม่มีด้วยนะ
ต้มยำกุ้งเชียงตุง
เออเมื่อต่อส่วนมาอย่างสามก้อยน่ะ
สองป้อย
แล้วก็มุทุกัน
ใส่ได้ใส่ได้
กินนะกินนะไปก็ยัง กี่แน่กี่ต้องปันแค่ดอกก็ยังหน่อยลาม
เอาเลยสองก้อนหนึ่งป้อยสองก้อนหนึ่งป้อยดีเดียวโอ้ยเอางี้มาเลย จะจะดูมิว
มากินนะ
ประกาศตะลองนะ น่าลงเลยอ่ะ เอาละครับถึงท่าเรือนะครับผมแล้วก็ถึงที่เราต้องเดินข้ามไปนะถ้าเป็นรถบัสใหญ่แบบนี้นะ เดินข้ามสะพานเลยนะไม่รู้ว่าสะพานท่าเรือเนี่ย มันหักอ่ะ
โอ้เออใช่
นี่เนี่ยเขาจะประกาศแล้วครับ สำหรับแขก วี ไอ พี ต้องเดินทุกท่านนะครับ ไม่รู้ว่าจะเดินให้เดินหรือเปล่าไม่รู้ โอ้ไม่ได้ลงแม่คิดว่าจะได้ลงเดินเหมือนเหมือนคนอื่นเขา อ๋อครับครับ เกี่ยวลงอ่ะ
อันนี้ผมลงกะ ตึกเจ้าผมลงกะ
มาเมื่อเมื่อไรเมื่อไรออกกำลังกายอะไร
มา ถ้านั่งนี่เนี่ย
ขอโทษนะครับพระอาจารย์ไม่ต้องลงแต่วัยรุ่นนี่ต้องลงครับ
ไปไปข้ามโต๊ะ ผู้สูงอายุไม่ต้องลง
ต้องออกกำลังกายอ่ะ
เออ
เมื่อเมื่อเมื่อ
โอ้ยนึกว่าเฮียนเจ้าผมเย้าตัวนั้นไง
นี่ยอดนี่ครับ โอ้มีมีวัยรุ่นนี่ต้องลงครับ ลงเดินข้ามไป อ๋อมอเตอร์ไซค์ไม่ต้องลง นี่ไง ยินดีต้อนรับเข้าสู่เมืองท่าเรือครับผม แผ่นดินไหวอ่ะ พอเปิดหกโมงถึงเก้าโมงตอนกลางคืนปิดเลย จัดไป อ๋อนี่คนท้องคนท้อง จัดไปจัดไปสุดยอด <laughs> น้ำท่าเดือ สาวๆโอ้โหสาวๆเยอะ นะมันหักตรงที่รูปถ่ายครับผม <laughs> เขารอให้รถใหญ่ผ่านก่อน รถเพิ่งมารถเพิ่งมา รถจะจอดรอตรงหน้านี่ นี่ รถเรานั่งรถประจำทางนะฮะ เราทางหน้ามีทหารนะปิดกล้องนะนั้น